สั่งน้ำยาวีคลีนไป packing อย่างดี ลืมถ่ายตอนเปิดกล่อง เตรียมมาถูบ้านให้สมาชิกทั้งหลายค่ะ ไข่ตุ๋น ปลาทูน่า อันนั้นพอใจค่ะ พอใจ พอใจเอ้ย อันไหนเขินเขินพอใจเขิน สโนมะขาม มั่งมี แบงค์ร้อย ทำพี่มะขามนะลูกนะ อันนี้มารวยค่ะ ทำพี่เขานะ อันนี้ทีก้าหรือแรบบิทหรือกระต่ายจ้ะ น้องมีหลายตัว เอ้ย น้องมีหลายชื่อ ไม่ใช่หลายตัวจ้ะ รวย รวยทำน้อง อุ้ย นั่นไง แม่พูดไม่ทันขาดคำเลย พี่เขานอนอยู่ดีๆ โอ้ รวย รวยรักน้องเว้ย มารวยรักน้อง ช่วยแม่ถูบ้านเหรอ นั่นไง รักได้แป๊บเดียว รักได้แป๊บเดียว ตีน้องแหละ อันนั้นนั่นนั่นตีน้องลูก อันนั้นไงน้องสู้เลย <laughs> แม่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  วีซ่า ตาหวาน ไข่น่ะ นั้น ดอลลี่ ไข่มุก แม่มะลินอนในตะกร้า นี่พอใจ นี่กระถิน นี่บิงชู ไข่ตุ๋น อ่ะ ช่วยแม่ลูก กะเอาดูนะคะ ถ้าเป็นขวดปั๊มอ่ะ ใช้ประมาณ1ปั๊ม แม่เอาค่ะลูก ใช้ประมาณ1ปั๊มค่ะในการถู กลิ่นหอมมาก สะอาดจริงๆค่ะคุณ ใช้ได้หลายอย่างนะคะ น้ำยาตัวนี้อเนกประสงค์จริงค่ะ ใช้ซักผ้าก็ได้นะคะ ล้างรถ ได้ค่ะ น้ำยาไม่เป็นอันตรายต่อพื้นผิวแล้วก็มือของเรานะคะ วีคลีนค่ะ วีคลีน กำจัดกลิ่นดีด้วยจ้า ล้างกรง <laughs> ไข่หมูตุ๋น วันนี้ไม่หมูละ น้องไม่สบายเพิ่งจะหายดี แต่พี่ชายไม่รอด ตามไปอยู่กับน้องไข่ดาว ไข่ต้ม แต่น้องไข่ต้มก็สู้นะคะ สู้อยู่ต้อง 4-5 วันกว่าน้องจะไป ฉีดยาให้น้ำเกลือ ฉีดยาให้น้ำเกลือทุกวัน น้องสู้มากค่ะ มีตุ่นก็เริ่มดีแล้วค่ะ กินข้าวได้นิดหน่อย คู่ปรับ พี่น้องบ้านนี้คู่ปรับ เป็นไรลูกถ้วยฟู มันร้อนแม่เลยตัดขนให้ถ้วยฟูค่ะ ไม่ดูสิ ต้องซื้อยาหลอดไรหูให้หนูป่ะ เดี๋ยวไว้แผงคอให้น้องหน่อย แล้วก็โกนขน มันร้อน กลัวน้องไม่สบาย โอเค เดี๋ยวแม่ขอทำความสะอาดก่อนนะคะ นะ ดูพี่น้องเขาเล่นกัน มะพร้าวกับไซเรน ครับลูก